สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นำจะมาพูดถึงการฝึกโยคะเพื่อพัฒนาจักระที่ 1 เช่นเดิมนะคะ การพัฒนาจักระที่1เนี่ยเมื่อวานที่เราพูดแล้วจักระที่1เนี่ยคือจักระที่อยู่ในส่วนล่างสุดของร่างกายบริเวณก้นกบ ถ้าคิดง่ายๆ คือบริเวณก้นกบคือส่วนล่างนะคะ และจุดที่วางจักระนั้นคือจะอยู่ในช่วงของฝีเย็บนะคะ เป็นช่วงล่างสุด ช่วงล่าง ช่วงสะโพกของร่างกาย คราวนี้กลุ่มท่าโยคะที่จะพัฒนาในส่วนสะโพก ส่วนล่างสุด ส่วนที่เป็นแกนกลางที่สำคัญของร่างกายนี้นะคะนำจะมีแนะนำให้ในหลาย ๆ ท่าเลยค่ะ เช่นท่าที่เป็นเกี่ยวกับการนั่งนะคะ การนั่ง การบิดตัวทั้งหลายแหล่เนี่ยจะพัฒนาจักระที่1นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการนั่งการบิดตัวเนี่ยจะพัฒนามาถึงจักระที่ 1 2 และ 3 นะคะ จักระที่ 2ที่นำเคยทำคลิปอธิบายไว้เนี่ยจักระที่ 2 จะอยู่ในส่วนของถ้านับจากสะดือ เอาสะดือเป็นฐาน สะดือเนี่ยลงไปประมาณ 10 เซนในบริเวณท้องน้อยนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของจักระที่ 2 ส่วนจักระที่ 3 นับจากสะดือเป็นฐานเช่นเดิมค่ะ เขาจะขึ้นมาอยู่ประมาณตรงพุงของเราตรงนี้นิดๆนะคะ ตรงแถวๆบริเวณซี่โครงประมาณ 10 เซนนะคะ จะเป็นจักระที่ 3 จริงๆแล้วในโยคะกลุ่มท่านั่งที่นำอธิบายไว้เนี่ยว่าท่านั่งเนี่ยเมื่อวานอธิบายไว้ 1 หรือ 2 ท่านะคะ จริงๆแล้วท่านั่งเนี่ยจะมีหลายท่าเนาะ กลุ่มท่านั่งเป็นกลุ่มที่พัฒนาจักระที่ 1 2 3 ด้วย จริงๆก็ขึ้นมาหมด เพราะเวลาเราอยู่ในท่านั่งสังเกตกลุ่มท่าโยคะนะคะ จะมีการบิดตัวสังเกตไหมจะมีการจะบิดตัวไปทางขวา บิดตัวไปทางซ้ายนะคะ จะเป็นการบิดตัวทั้งนั้นเลย แล้วการบิดตัวนั่นแหละค่ะจะทำให้จักระของเราเนี่ยนะคะ เกิดการเคลื่อนไหวน้ำพูดแบบนี้ดีกว่านะคะ เป็นการเคลื่อนไหวเพราะจริงๆแล้วในเซตของกลุ่มที่พวกนี้อยู่เนี่ยเขาคือกลุ่มของพลังงาน เกิดการเคลื่อนไหวเพราะอะไรเพราะเราทำหน้าที่หมุนบิดไปมาเขาจะเกิดการเคลื่อนไหวในร่างกาย เมื่อจักระในส่วนนี้เคลื่อนไหวทางหลักการของการออกกำลังกาย คือก็เหมือนการได้ออกกำลังกาย การได้ทำให้เขาได้มีการบิดบีบขยาย หดตัวลงมายืดตัวออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และจริงๆแล้วไม่ใช่แค่กลุ่มท่าโยคะที่เป็นท่านั่งนะคะ ที่จะทำให้พัฒนาจักระที่ 1 2 3เนาะนำพูดเหมารวมจริงๆ ที่ได้สุดคือ1นะคะ เพราะเขาขึ้นมาจากด้านล่างเลย ไม่ใช่มีแค่ท่าโยคะนะคะ จริงๆแล้วการวิ่ง การ เดินเร็ว การ เดินบนลู่หรืออะไรก็แล้วแต่การเดินออกกำลังกายนำพูดให้สบายๆให้เป็นความหมายกว้างๆแบบนี้ดีกว่าการที่เรากระทำพวกนี้กับขาของเราเพราะเราได้ใช้สะโพกสังเกตในกลุ่มท่าการเดินนะคะเราจะต้องใช้สะโพกในการก้าวขาออกไปก้าวก้าวเดินจะวิ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ต่อให้นำจะพูดถึงการ วิ่งโรลเลอร์เบลดของนำด้วยซ้ำการวิ่งโรลเลอร์เบลดไม่ได้ยกขาอะไรมากมายก็จริงแต่ก็จะเป็นการเลื่อนไปกับพื้นสังเกตไหมคะจะเป็นการเลื่อนไป สิ่งที่พัฒนาคือสะโพกสังเกตสะโพกและขาเขาก็จะเป็นในรูปแบบแบบนี้นะคะนี่คือขาความยาวของขาสมมติเปรียบเทียบยังไงก็เกิดการเคลื่อนไหวและการเคลื่อนไหวในตรงนี้ก็คือจะใช้แกนกลางเป็นจุดศูนย์กลางในการเริ่มเคลื่อนไหวในการเริ่มส่งขาให้หมุนดังนั้นจักระที่1ยังไงก็ตามแต่ได้รับการออกกำลังกายอยู่ดีได้รับการพัฒนาอยู่ดีและเมื่อออกกำลังกายพัฒนาจักระที่1 2 3ขึ้นไปแล้วมีซะเหรอจักระที่4 5 6 7จะไม่ได้เพราะเวลาเราทำตัวเราทั้งตัวเนี่ย ยังไงก็ตามก็ต้องเคลื่อนไหวไปด้วยกันทั้งตัวต่อให้เราจะวิ่งต่อให้เราจะฝึกโยคะในท่าก้มเอียงแอนบิดในส่วนกล้ามเนื้ออกส่วนคอส่วนหัวยังไงก็ต้องบิดตามในรูปแบบนี้ถูกไหมคะยังไงก็ตามก็จะได้ไปทุกจักระเหมือนกันแต่ว่านำขอเน้นจักระที่1 2 3เพราะว่าเวลานำกลุ่มทำท่ากลุ่มวิ่ง จะเป็นท่าวิ่งหรือโยคะท่าบิดตัวทั้งหลายแหล่นะคะมันเกิดการนั่งมันเกิดการใช้สะโพกเป็นส่วนมากเกิดการใช้ขาใช้ส่วนล่างของร่างกายจะเป็นส่วนมากจักระที่จะได้เน้นๆเลยคือจักระล่างๆขึ้นมานะคะส่วนจักระบนๆเดี๋ยวนำไว้จะทำคลิปอธิบายเพิ่มเติมว่าเราจะมีกลุ่มท่าอะไรหรือออกกำลังกายอะไรที่มันจะทำให้จักระในส่วนด้านบนของร่างกาย3ไปละเรียบร้อย4 5 6 7เนี่ย ได้รับการเคลื่อนไหวได้รับการพัฒนาด้วยมันมีการออกกำลังกายสิ่งใดไหมที่จะทำให้ส่วนทั้งหมดเนี่ย พัฒนาขึ้นนะคะมีการทำงานที่ดีขึ้นการทำงานของจักระนะคะที่ดีทั้งหมดของร่างกายนั่นหมายถึงว่าในหลักการของโยคะนำยังเน้นกลับมาที่โยคะเหมือนเดิมคือพลังปราณพลังแห่งชีวิตเนี่ยเขาจะไหลเวียนได้ต่อเนื่องคือร่างกายของเราตามหลักความเชื่อในศาสตร์โยคะคือพลังปราณจะเป็นศูนย์กลางของร่างกายคือตามแนวเส้นกระดูกสันหลังขึ้นมาเมื่อจักระทั้งหมดถูกเปิดใช้งานแบบ มีคุณภาพแบบจากการออกกำลังกายแบบจากการทำสมาธิหรืออยู่ในท่าฝึกโยคะอะไรก็แล้วแต่จักระเมื่อถูกใช้งานแล้วทุกจักระจะเปิดออกเป็นการเหมือนต่อท่อไม่อุดตันจักระแต่ละจักระไม่อุดตันเมื่อต่อท่อแล้วพลังปราณหรือพลังชีวิตก็จะ หมุนเวียนแล้วก็ไหลเวียนไหลเดินอยู่ในร่างกายได้อย่างสะดวก นั่นคือสิ่งที่ดีที่ร่างกายเราควรจะได้รับแบบนี้นะคะ ในทุกๆวันนะคะ เรามาฝึกโยคะ เรามาออกกำลังกาย เรามาจริงๆ คือการทำสมาธิก็ได้นะคะ แต่นำพูดให้เห็นเป็นรูปธรรมให้เห็นแบบหยิบจับได้ว่าทำอะไรดีถึงจะพัฒนาร่างกายให้จักระฉันเนี่ยเกิดการเคลื่อนไหวแล้วก็ เปิดท่อต่อท่อเปิดพลังปราณแห่งชีวิตได้นำพูดให้เห็นว่าทำอะไรที่มันจับต้องได้ที่ทำได้จริงๆนะคะ ก็คือการออกกำลังกายการฝึกโยคะนะคะ เดี๋ยวนำจะมีอธิบายเรื่อยๆ เพิ่มถึงการออกกำลังกายเพื่อพัฒนาทั้ง7จักระนะคะ วันนี้เน้นย้ำจักระที่1 2 3 ว่าจริงๆไม่ได้โยคะอย่างเดียวนะ อย่างอื่นๆ ออกกำลังกายอย่างอื่นที่ใช้ขาใช้ส่วนสะโพกใช้ส่วนแกนกลางก็ได้เหมือนกันนะคะ ลองฝึกกันดูค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เพื่อสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงของเราทุกคนนะคะ เมื่อเรามีสุขภาพดีแล้ว เรามีร่างกายดีแล้ว เรามีจิตใจที่ดีแล้ว เราก็จะสามารถมีความสุขและส่งต่อความสุข สามารถแบ่งปันเรื่องดีๆแบบนี้ให้กับคนรอบๆข้าง ให้มีสุขภาพดีเหมือนเราได้ด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปดีๆแบบนี้อีกค่ะ บ๊ายบาย